เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ ช่วงนี้อย่าไว้ใจฟ้าฝนนะคะ เป็นกรณีที่หนุ่มชาวเมียนมาไปเล่นโทรศัพท์กลางแจ้งขณะที่ฝนตก แล้วฟ้าผ่าที่สุดแล้วเขาเนี่ยโดนฟ้าผ่านะคะ ภรรยาก็ต้องเรียกกู้ภัยมาช่วยเหลือค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมกำลังช่วยกันเรียกชายชาวเมียนมา นอนหมดสติหลังจากเจ้าตัวไปเล่นโทรศัพท์มือถือแล้วฟ้าผ่าลงมา เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่แคมป์คนงานก่อสร้างในพื้นที่ตำบลดอนหัวฬ่ออำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี ทางภรรยาเขาก็เล่าให้ฟังค่ะว่า หลังจากกินข้าวเสร็จ สามีก็เดินออกมาข้างนอก เพื่อตั้งใจมาเล่นโทรศัพท์มือถือ ระหว่างนั้นฝนตกหนัก มีฟ้าผ่า พอได้ยินเสียงฟ้าผ่าปั๊บเนี่ย เอ้า ไม่ได้ยินเสียงภรรยา ไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงสามีละ ก็เลยเดินออกมาดู ปรากฏว่าเห็นภาพเนี่ยค่ะ ร่างของสามีนอนสลบอยู่ ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมเล่าให้ฟังบอกว่า ได้ยินนะว่ามีเสียงฟ้าผ่าเนี่ยดังมาก สักพักหนึ่งก็มีเสียงโทรศัพท์โทรมาแจ้ง บอกว่ามีคนถูกฟ้าผ่าหมดสติไปแล้ว ก็เลยรีบเข้ามาตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุ โดยตอนแรกเนี่ยมาพบชายชาวเมียนมาไม่มีชีพจร ก็ต้องรีบช่วยกันช่วยเหลือนะคะ ให้เจ้าตัวเนี่ยตื่นขึ้นมา แต่ยังไม่มีแรงที่สุดแล้วก็ต้องพาขึ้นรถกู้ชีพ ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลชลบุรีค่ะ
อืม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ต้องระมัดระวังนะคะ ช่วงนี้หลายพื้นที่ฝนตกหนัก
ครับ
อย่าไว้ใจฟ้าฝนค่ะ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นะคะ
อืม